The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace.
และจงเปิดใจของท่านออก
Let Jesus come to change your life.
ให้พระเยซูคริสต์เสด็จเข้ามาและเปลี่ยนชีวิต
Oh, I've seen so many wonderful things.
ข้าพเจ้าได้เห็นการมหัศจรรย์มากมายที่เกิดขึ้น หญิงคนนี้นั่งอยู่บนที่นี่10 ปีมาแล้วครับ
Hallelujah!
ฮาเลลูยา
I missed it. Hallelujah!
ฮาเลลูยา
10 years she's been in there.
10 ปีที่หญิงคนนี้ได้นั่งอยู่รถเข็น
Look at here.
ปรากฏการณ์พิเศษของวงการคริสเตียนที่ทุกคนต้องตะลึง เมื่อมหาชนคนรักพระเจ้าได้รวมตัวกันทำพันธกิจพิเศษ ผ่านทางอินเทอร์เน็ตในนามของ HolyZone.net HolyZone.net คือเว็บไซต์ที่เปิดบริการให้ทุกคนรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณฟรี เพื่อส่งเสริมชีวิตด้านจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตอย่างถึงที่สุด ไม่ว่าจะเป็น CD และ VCD คำพยานชีวิต คำเทศนา บทเพลง บันทึกเสียงพระคัมภีร์ ตอนพระราชกิจพระเยซู ดาเนียล สุภาษิต ปัญญาจารย์ และอื่นๆ อีกมากมาย ซึ่งไม่สามารถบรรยายในเวลาอันสั้นนี้ คุณสามารถติดต่อขอรับได้ฟรีโดยไม่มีเงื่อนไข พร้อมจัดส่งฟรีถึงบ้าน HolyZone.net มหาชนคนรักพระเจ้า
ดูเถิด มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นโรคตกโลหิตได้12 ปีมาแล้ว แอบมาข้างหลังถูกต้องชายฉลองพระองค์ เพราะนางคิดในใจว่า ถ้าเราได้แตะต้องฉลองพระองค์เท่านั้น เราก็จะหายโรค ฝ่ายพระเยซูทรงเหลียวหลังทอดพระเนตรเห็นเข้า จึงตรัสว่า ลูกหญิงเอ๋ย จงชื่นใจเถิด ที่เจ้าหายโรคนั้นก็เพราะเจ้าเชื่อ นับตั้งแต่เวลานั้น ผู้หญิงนั้นก็หายป่วยเป็นปกติ
ทรงอวยพรประเทศไทย เปลี่ยนไทยให้มีความหวังโปรดเปิดดวงตาและหัวใจ ให้คนไทยเห็นความสว่างโปรดทรงอวยพรประเทศไทย ให้เป็นจริงตามน้ำพระทัย ให้พระพรหลั่งไหล เป็นที่ของไทยทุกคน
You.
พระเจ้าผู้ที่ได้สร้างดวงตาใหม่ให้เด็กคนนั้นได้เสด็จมาหาท่าน
You believe that?
ท่านเชื่ออย่างนั้นไหมครับ
Receive him.
จงรับเอาพระองค์
Believe in him.
จงเชื่อในพระองค์
Give him your life.
จงมอบชีวิตของท่านให้แก่พระองค์
Turn away from Satan.
และจงถอยออกไปจากซาตาน
Turn away from sin.
จงถอยหลังให้แก่ความบาปทั้งสิ้น
Open your heart.
และจงเปิดใจของท่านออก
Let Jesus come to change your life.
ให้พระเยซูคริสต์เสด็จเข้ามาและเปลี่ยนชีวิต
Oh, I've seen so many wonderful things.
ข้าพเจ้าได้เห็นการมหัศจรรย์มากมายที่เกิดขึ้น
Can I tell you one more story?
ให้ข้าพเจ้าเล่าอีกสักเรื่องให้พี่น้องฟัง
You want me to tell you?
พี่น้องอยากจะฟังไหมครับเรื่องที่ข้าพเจ้าเล่าให้ฟัง
I was in a country.
ข้าพเจ้าไปในประเทศ
There was a woman married to a man who was a young woman married to a man who was very wicked.
มีหญิงคนหนึ่งไปแต่งงานกับผู้ชายมันเลวชาติทีเดียว
They had a little girl, a little boy, a little boy.
และก็มีลูกชายคนหนึ่ง
And then they had a little girl.
แล้วก็มีลูกสาวเล็กๆคนหนึ่ง
And the little girl was born subnormal.
แล้วก็ลูกสาวเกิดมาผิดปกติ
She drew up like this.
แล้วก็มือหงิกมืองอนะครับยืดออกไปไม่ได้
She couldn't see.
ไม่สามารถที่จะเห็น
Couldn't hear.
ไม่สามารถที่จะฟัง
She couldn't talk.
ไม่สามารถที่จะพูด
Water ran out of her mouth.
แล้วก็น้ำลายไหลยืดเต็มปากเลยทีเดียว
The husband was a wicked man.
แล้วก็สามีเป็นคนที่เลวชาติเลย
And almost every day he beat his wife.
เพราะว่าทุกทุกวันสามีคนนี้ก็ตบตีภรรยาของ ตน
And he beat the little boy.
และก็ตีลูกชายของเขา
And he even would beat that little girl that was an imbecile.
แล้วก็เลวถึงขนาดไม่จะตีเด็กลูกสาวคนนั้นที่กำลังป่วยมีอาการผิดปกตินั้นด้วย
I'm telling you this to show you how God loves people.
ข้าพเจ้าเล่าเรื่องนี้ให้ฟังที่อยากจะบอกว่าพระเจ้ารักคนทั้งหลาย อย่างไร
And he has all power.
และพระองค์มีอำนาจทั้งสิ้น
Nothing is impossible.
ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้
Jesus said, if you can only believe,
พระองค์ตรัสว่าเพียงแต่เชื่อเท่านั้น
all things are possible.
ทุกสิ่งเป็นไปได้
Well, you are believing tonight.
พี่น้องทั้งหลายกำลังเชื่อในคืนวันนี้
And God is coming among you tonight.
และพระเจ้าเสด็จมาหาทั้งหลายในคืนวันนี้
Yes. Yes.
ฮาเลลูยา
That man would beat them.
และชายคนนี้ก็ตบตีนะครับลูกและก็ภรรยา
This went on year after year.
เขาทำสิ่งชั่วร้ายนี้ปีแล้วปีเล่า
And finally, listen to this.
ขอฟังดีๆ
Finally, this mother was desperate.
และจนกระทั่งภรรยาของเขาคนนี้รู้สึกว่ามันสุดๆแล้ว
She said, I can't take this any longer.
สุดๆแล้วทนเจ้าหมอนี่ต่อไปไม่ได้
I don't mind him beating me, but I can't stand to see him beat my little daughter and my little son.
ถ้าเขาตีฉันฉันพอที่จะรับได้แต่ว่ามาตีลูกน้อยลูกสาวที่ป่วยและก็ผิดปกติอย่างนี้รับไม่ได้
You know, sometimes in desperate situations, people do terrible things.
พี่น้องหลายคนเราเนี่ยนะครับเมื่อมันมาถึงสุดๆของมันแล้วมันก็จะทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่น่าทำ
She made up her mind.
และก็ผลที่สุดเธอก็ตัดสินใจ
I've got to stop this.
จะต้องหยุดเรื่องนี้สักที
I can't live like this.
ไม่สามารถจะมีชีวิตอย่างนี้ต่อไปได้
So she went to the, in secret, she went to the store.
ดังนั้นเขาไปที่ร้านอย่างเงียบ
And she bought a pistol.
ๆแล้วก็ไปซื้อปืน
And some shells. Shells, bullets.
แล้วก็เอาลูกปืน
And she loaded it. And she loaded it.
แล้วเอาลูกปืนใส่ลงไปใน รัง
And she said, tonight,
เขาคิดบอกว่าคืนวันนี้
I'm going to kill my husband.
ก็ต้องฆ่าสามี
I'm going to kill my son.
แล้วก็ฆ่าลูกชาย
I'm going to kill my little daughter.
และจะฆ่าลูกสาว
And then I'm going to kill myself.
และที่สุดฉันจะฆ่าตัวของฉัน เอง
You see, that's how desperate that dear little mother was.
พี่น้องหลายเมื่อมาถึงในสภาพที่สังเวชมาถึงสุดๆเศร้าอย่างสุดๆของชีวิตแล้ว
She bought the pistol.
เขาก็จะไปเขาไปซื้อปืน
She was ready to do that terrible thing that night.
และเขาวางแผนที่จะทำสิ่งที่น่าเกลียดน่ากลัวอันนี้
Then a Christian came to her and told her good news.
และมีคริสเตียนคนหนึ่งมาหาเขาและได้เล่าเรื่องข่าวดีให้เขาฟัง
And told her, said, Mary, did you know there's a man of God in town preaching good news?
บอกว่าแมรี่ทราบไหมมีผู้รับใช้ผู้หนึ่งกำลังมาเทศนาข่าวประเสริฐอยู่ที่เมืองนั้น
We were only a few blocks away in a big campaign.
และเราอยู่ไม่ไกลนะครับและที่นั่นมีที่ประชุมใหญ่มีคนมากมายมาชุมนุมกัน
This Christian found her.
และคริสเตียนนั้นได้พบหญิงคนนี้
She didn't know the woman planned to kill the family.
ผู้หญิงคริสเตียนคนนี้ไม่ทราบเลยนะครับว่าหญิงคนนี้กำลังคิดจะฆ่าตัว ตาย
She said, will you go with me?
บอกว่านี่เธอจะไปกับฉันไหม
Well, the woman went with her.
และหญิงคนนี้ก็ไปด้วย
She took her little imbecile daughter
แล้วก็เอาเด็กพิการที่อยู่และอุ้มไปด้วย
and led her little boy,
แล้วก็ไปด้วย
and they went to the campaign.
แล้วก็ไปร่วมประชุมในที่ชุมนุมนั้น
I didn't know they were there.
ข้าพเจ้าไม่ทราบว่าเขาอยู่ที่นั่น
I didn't know the anguish in that little mother's heart.
ข้าพเจ้าไม่ทราบถึงความแค้นสุดๆที่อยู่ในใจของหญิงคนนี้
I preached to the people just like I'm doing to you.
ข้าพเจ้ากล่าวพระวจนะของพระเจ้าเทศนาเหมือนกับที่ข้าพเจ้าทำอยู่ในขณะนี้
Then I finished the sermon,
เมื่อข้าพเจ้าเทศนาเสร็จ
and then we prayed to God,
และก็เราได้อธิษฐานกับพระเจ้า
like we're going to do here.
เหมือนกับสิ่งที่เราจะกระทำในที่นี้
You know what happened?
พี่น้องทั้งหลายทราบไหมอะไรเกิดขึ้น
It sounds impossible.
และบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้
This mother became so happy.
ผู้หญิงคนนี้รู้สึกมีความสุขเกิดขึ้น
It seemed like she almost went out of herself.
เขารู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าตัวนี่มันลอยออกไปจากตัวเอง
She had never heard this good news.
เขาไม่เคยได้ยินข่าวดีอย่างนี้มาก่อนเลย
So she was weeping and thanking Jesus for coming to her heart.
แล้วก็เขาก็ร้องห่มร้องไห้ที่พระเยซูคริสต์ได้เข้ามาในชีวิต
And we finished the prayer.
เมื่อข้าพเจ้าอธิษฐานเสร็จ
And she looked. The little girl was gone.
และเมื่ออธิษฐานเสร็จเอ๊ะลูกสาวของเขาหายไปไหน
The little girl that was in her arms was gone.
ลูกสาวของเขาเนี่ยครับไม่รู้หายไปไหน
I'm telling you, miracles happen.
พี่น้องทั้งหลายการอัศจรรย์ได้เกิดขึ้น
All things are possible.
ทุกสิ่งเป็นไปได้
Only believe.
เพียงแต่เชื่อเท่านั้น
The mother went crazy. She cried out,
คุณแม่นั้นโอ้โหตกอกตกใจ
"Where's my daughter? Where's my daughter?
ลูกสาวฉันไปไหนลูกสาวของฉันไปไหน
Did someone steal my daughter?"
มีใครขโมยลูกสาวของฉันไปหรือเปล่า
And the people around, just like you, they began to look to try to see if they could find the child.
และ คน เพื่อนที่อยู่พี่น้องที่อยู่ข้างๆก็ช่วยกันหาว่าอยู่ที่ไหน
And they found her.
และในที่สุดก็ได้พบ
She was well.
หญิงเด็กคนนี้ได้ หายเป็นปกติ
She could hear.
สามารถฟังได้
She could see.
สามารถเห็นได้
She could talk.
แล้วก็สามารถเดิน
She could walk.
สามารถเดินได้
She was healed.
เขาหายเป็นปกติ
How do you explain a miracle?
ถ้าเราจะอธิบายความหมายว่ามหัศจรรย์ได้ยังไง
My eyes have seen the wonders of God around the world.
ตาของข้าพเจ้าได้เห็นความมหัศจรรย์อันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า
Jesus said, all power in heaven and earth is given to me.
พระเยซูคริสต์ตรัสว่าฤทธานุภาพทั้งสิ้นในสวรรค์ก็ดีบนแผ่นดินโลกก็ดีเรามีทั้งหมดเหล่านั้น
The mother took the little girl and boy and went home.
คุณแม่ได้นำเอาลูกสาวนำเอาลูกชายกลับบ้าน
The father was laying on the bed drunk.
กลับไปสามีนะครับนอนอยู่ที่บ้านนอน เป็นเมาแออยู่ที่นั่น
He was a terrible drunkard
แล้วแย่มากๆแล้วเป็นคนที่ดุดันเป็นคนโหดร้ายต่อ
and cruel to the family.
ครอบครัว
The mother shook him and said, "Wake up!
แล้วก็ภรรยานั้นมาบอกว่าตื่นตื่นตื่น
Papa, wake up! Your daughter's been healed."
ป้าป้าลูกขึ้นลูกหายแล้ว
Oh, leave me alone.
ขี้เมา
Drunk.
แล้วแกเมายังไม่ส่างเมา
Papa, look!
ป้าป้าป้าลุกขึ้นดู นี่
And he rolled over and looked.
แล้วก็แกก็บิดขี้เกียจหมุนไปไม่เว
And he saw his little girl standing there smiling at him.
แล้วก็ไอ้ชายคนนี้ก็มองดูภรรยากำลังมองดูเขาแล้วก็กำลังยิ้มให้กับเขา
It astounded him.
ทำให้สามีนั้นประหลาดใจ
He took her in his arms and loved her.
แล้วก็เขาเข้าไปกอดและแสดงความรัก
And then he fell on his knees.
และในที่สุดชายที่เมาคนนี้ก็คุกเข่าลง
He cried to the Lord
และเขาก็ร้องหาพระเจ้า
and was converted.
และก็กลับใจใหม่
The miracle life of Jesus made him a new father.
และก็ชีวิตมหัศจรรย์ที่ไหลเข้าไปในชีวิตของเขาทำให้เขากลายเป็นพ่อคนใหม่
Oh, the wonders I have seen.
นี่เป็นความมหัศจรรย์ที่ข้าพเจ้าได้เห็น
That's why I can say to you, have faith in God, all things are possible.
ด้วยเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงยืนมาประกาศแก่ทั้งหลายจงมีความเชื่อในพระเจ้าและทุกสิ่งจะเป็นไปได้
He wants to come to you tonight.
พระองค์ต้องการที่จะเสด็จมาหาท่านในคืนวันนี้
He has all power.
พระองค์มีอำนาจทั้งสิ้น
All power.
มีอำนาจทั้งหมด
Is your case impossible? No.
มีอะไรบ้างที่ท่านเป็นอยู่และเป็นไปไม่ได้
No, not for God.
ไม่มีไม่มี ไม่มีอะไรยากสำหรับพระเจ้า
God who created the world
พระเจ้าผู้ที่สร้างโลกนี้
and created you.
และพระเจ้าผู้ที่สร้าง ท่าน
He don't want you to suffer.
แล้วไม่ปรารถนาอยากจะเห็นท่านต้องทนทุกข์ทรมาน
With the power that He created us with,
และด้วยฤทธิ์อำนาจที่พระองค์ได้ทรงสร้างนั้น
He will make you whole.
พระองค์จะทำให้ท่านได้หายเป็นปกติ
If you will forsake your sins
ถ้าพี่น้องทั้งหลายจะหันหลังให้แก่บาป
and open your heart
และเปิดใจของท่านออก
and let